เครียดเลยอ่ะเดี๋ยวต้องกลับมาแน่นอนแล้วต้องต่อคิวอ่ะ เมื่อย
เราเพิ่งเริ่มเองไง นี่
ครับ
เร็วรถมาแล้ว
ยังไม่มาบอลเป็นคนเรียกเมื่อกี้
อยู่นี่นะตามล่ายูนิโค
<laughs>
ยูนิโคนะ
อยู่ตรงข้ามยูนิโคชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง โอเค
จะลง
เคยไปเปล่าลาดพร้าวอะ
เฮ้ยเซ็นลาดไงคือเมื่อกี้เพิ่งถึงออฟฟิศเพิ่งจอดรถแล้วก็ได้รับหมายมาว่าต้องไปถ่ายร้านเนื้อย่างที่เปิดใหม่ที่เขาแบบมาจากญี่ปุ่นเลยอ่ะ
มันเป็นกระแสโซเชียล
ใช่แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นด้วยเปิดวันแรกใช่ป่ะมีแบบโปรเหลือ29 บาทอะไรสักอย่างอ่ะ
ต้อง100คนแรก
ไปเถอะ ยังไม่ทัน
แล้ววันเนี้ย
คอนแทคเลนส์ก็ไม่ใส่ช่าง <laughs> เอาไปล้าง
กินเสร็จเดี๋ยวกินไม่หมดด้วยนะ
ไม่กินแล้วหิวเนื้อ
ไปให้ทัน100คนแรกนะ
จะพยายามนะ
ปัญหาคือคิดว่าห้างเปิด 11 โมง
ใช่ตอนแรกคิดว่าห้างเปิด 11 โมงเพราะเราติดจากแบบตอนช่วงโควิดมาไง
อ่า
แล้วเราก็แบบเอ้ยทันแน่นอนไปรอตอนเปิดห้างห้างเปิด 10 โมงจ้าตอนนี้ 9:59
ทันแหละ
ไม่ทันหรอก <laughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ใครจะกินข้าวปิ้งย่างตอน 10 โมงใช่ป่ะเขาไปทำงานกันหมดแล้ว
ใช่
รีบฮะ สวัสดีครับ นี่ขึ้นด่วน23 นาทีเราก็ถึงประมาณ 10 โมงครึ่งใช้เวลาจากออฟฟิศไปเสร็จลาด23 นาทีเท่านั้นผมก็ยังไม่ได้เซ็ตคอนแทคก็ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวใส่นู่นแล้วกันไปเอาคิวก่อน
เออไม่เปิดรายการเลย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ รายการอร่อยบอกต่อวันนี้เราไปอร่อยกันที่ร้านเนื้อย่างที่เปิดใหม่นะครับผมชื่อ Yakiniku Like นี่เป็นไง
จุดเด่นร้านคือ
ราคาดีคุ้มค่ารวดเร็วแต่ตอนนี้เร็วๆเลยครับพี่
ไปให้ทัน100คนแรกนะ
จะพยายามนะ
คิวครบแล้วนะครับ
อยู่ครบแล้วนะครับ
ได้ครับ
คืออันนี้อะไรอ่ะนี่
คิวถึงพี่เสื้อเขียวครับพอดีแล้วครบแล้ว
ต้องมาตั้งแต่กี่โมงครับ
เห็นพี่เขามาก็ประมาณเกือบ9 โมงอะครับเขาก็มาวิ่งกันแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วว่าโปร29 บาทคือสุดจริงๆฮะ
ใครจะกินข้าวปิ้งย่างตอน 10 โมงใช่ป่ะเขาไปทำงานกันหมดแล้วใช่
ถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้เอาโปรโมชั่นนะแต่มากินเฉยๆอะ
ไม่ได้โปรโมชั่นก็สามารถ walk in เข้าหน้าร้านแล้วก็แจ้งพนักงานนะครับแล้วก็รอคิว
โอเคคือเราเอาคิวไม่ทันนะฮะแต่ว่า walk in เข้าไปรอคิว
อ๋อคือ 100ท่านแรกอะเราไม่ทันแล้ว
ทานได้ ใช่ใช่ตอนแรกเข้าใจว่าพี่เขาคือปิดไม่ให้ใครมากินเลยไม่ใช่นะฮะ
ครับ
ก็คือยัง walk in เข้ามาได้รอคิวปกติได้แต่อาจจะสัก
ได้ครับ
2-3 ชั่วโมงหรือ 4-5 ชั่วโมงก็ว่าไป
ใช่ครับ
โอเคครับ เหนื่อยมากตอนแรกนึกว่าได้กลับออฟฟิศแล้วฮะเดี๋ยวอาจจะรอสัก ถึง 4 โมงเย็นอะไรเงี้ยนะ
อ่า เราได้กินไหมวันเนี้ย
น่าจะได้สัก4 โมงเย็นนะก็ยืนไปอย่างเงี้ยทอดน่องไประหว่างยืนนะฮะไม่มีอะไรทำก็ก่อนจะกินเนื้อย่างนะฮะแนะนำให้ออกกำลังกายครับ
ทำไร
เมื่อย
เราเพิ่งเริ่มเองอะ
อุ้ยขยับยาวขยับยาว และแล้วนะฮะก็ถึงเวลาของเราครับไปครับ นี่นะฮะเราก็จะได้ QR code มาแบบนี้ครับเพื่อสั่งอาหารนะฮะ โอเคได้แล้วทุกคน
Step ก็จะมีว่าให้เลือกอาหารเราก็จะเลือกอาหารเซตหรือเป็น à la carte
โอเคครับผมเอาเป็นเซตก่อนละกัน
แล้วก็เลือกบะหมี่ เป็นเซตนะคะ ในเซตเราจะมีทั้งหมด 9 เซตนะคะในเซตเนี้ยค่ะลูกค้าสามารถเลือกข้าวได้
ครับ
ส่วน side dish นะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นกิมจิหรือสลัดค่ะ
โอเคครับร้านนี้เป็น à la carte ก็ถ้าสมมติไม่อิ่มก็จัดตรงนี้ต่อได้
อันนี้เป็น à la carte ค่ะ ใช่ค่ะ ใน à la carte เราจะมี2เซต2ชุดนะคะ
โอเคครับ
ก็คือน้ำหนัก 50 กรัมกับน้ำหนัก 100 กรัมค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมลองกดเลยครับ
ค่ะ
ทุกคนคือดีมากอ่ะในเนี้ยแบบสามารถสั่งจากในนี้ได้เลยใช่ไหมแต่ว่าแบบตรงเนี้ยคืออยากให้ดูก่อนว่าเขามาบอกไว้หมดเลยตรงตัวแดงๆตรงเนี้ยคุ้มค่า Thailand Exclusive ยอดนิยมขายดีที่สุดในญี่ปุ่นราคาดีที่สุดให้รางวัลตัวเองก็คืออันนี้ราคาค่อนข้างแพงหน่อยว่าต้องโดนวันนี้
นานๆนานๆให้ที
ต้องให้รางวัลตัวเองเพราะว่าวิ่งบ่อยเดี๋ยวนี้บอลจะสั่งชุดเนื้อคารูบิแบบ169 บาท100 กรัมก่อนเพราะว่าเป็นเซตเริ่มต้นราคา169 บาทก็คือได้ทั้งชุดแล้วเดี๋ยวสั่งมาให้ดูก่อน พูดถึงบรรยากาศของร้านเนี่ยนะดูแบบญี่ปุ่นมากเลยเนอะโต๊ะเขาที่สำคัญคือนั่งกินคนเดียวได้ใครมาคนเดียวก็คือไม่ต้องห่วงว่ามากินเนื้อย่างคนเดียวมันจะเหงาไปไหมไม่เหงาเลยเนี่ยมาแล้วขอบคุณครับโอ้ยน่ากินมากครับทุกคน
อืม
อันนี้คือเซ็ต169 บาทจะได้แบบนี้เลยข้าวซุป แล้วก็บอลเลือกเป็นกิมจิหรือว่าใครไม่ชอบกิมจิสามารถเปลี่ยนเป็นมินิสลัดได้เนื้อก็จะประมาณนี้คารูบินะครับโทษนะครับเราควรกินน้ำจิ้มไหนฮะ
มันจะอร่อยได้ทุกซอสนะคะ คนไทยส่วนใหญ่น่าจะเป็นซอสโชยุเกาหลีใช่ค่ะ
นี่อ่ะ อ๋อโชยุ garlic ผมเชื่อพี่นะ ได้ครับเดี๋ยวบอลจะลองอีกซอสหนึ่ง
ไปซี่มิ โซะไหม
spicy mayo ดูดีนะอันเนี้ย
มันได้แบบเผ็ดๆแล้ว
spicy miso sauce
อืม
มันจะออกข้นๆหน่อย เดี๋ยวบอลลองกินก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้ยลายสวยมากเลยทุกคนดูดิมันออก marble หน่อยนะ สังเกตป่ะทุกคนปกติแล้วอะเตาย่างทั่วไปอะมันจะมีปล่องควันอยู่ข้างบนเพื่อดูดควัน
อ่ะ
แต่เหมือนที่เนี่ยที่ดูดควันอยู่ข้างล่างก็คือดูดิไม่มีควันขึ้นมาเลยเห็นป่ะ
เออว่ะ เฮ้ยอย่างงี้ก็ไม่มีเหม็นปะ
เดี๋ยวให้พี่บอลพิสูจน์ตรงนี้เลย ตอนกินเสร็จ
เออคนเราเวลาเครื่องเหม็นมันหัวไหล่
ฮะ
แค่อกกับอก
นี่พี่ดูอันนี้พี่ดูอันนี้นี่ <laughs> เป็นแบบนี้ใช่เดี๋ยวให้พี่บอลทำปิ้ง เนื้อนะครับเวลาย่างให้สังเกตดูตรงนี้ครับอย่างเงี้ยพลิกได้แล้วเพราะว่าเลือดมันเริ่มแบบออกมาละเราไม่ต้องปิ้งนานเนื้อไม่จำเป็นต้องสุกมาก
ไม่ อื
ถึงอร่อยใช่
ม
เนี่ยดูดิได้ละชิ้นอันนี้แทบสุกไปด้วย กลิ่นหอมมากทุกคนแล้วรู้เลยว่าอร่อยอ่ะดูแบบจากความบางของเนื้อแล้วนะ ใส่พริกไทยครับ ใส่เกลือครับ เขาบอกว่าการกินเนื้อแบบที่ได้รสชาติเนื้อมากที่สุดคือใส่เกลือพริกไทยแค่นี้พอไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะเนื้อมันมีรสชาติของตัวมันอยู่แล้ว
สายตาเธอนั้น
นิ่มมากแล้วก็บางมากแล้วก็หอมเนื้อหวานมาก โคตรอร่อย กิมจิเขาจะไม่ค่อยเปรี้ยวมาก ไปต่อครับ ความกระทะแบบนี้เราต้องที่จริงเรากินทีละชิ้นน่ะ happy กว่า ปิ้งย่าง
กิน
ทีละชิ้น มันได้ดื่มด่ำ ชิ้นที่สองจิ้มหน่อยแล้วกันซอสโชยุ garlic ครับ ซอสนี้เข้ากับเนื้อพูดเลยว่าที่สุดอันนี้คือซอสเนื้อแล้วเขานะครับยังมีพริกกระเทียมให้อีกด้วย เมื่อกี้ตอนยืนรอต่อคิวใช่ป่ะเราก็ดูแล้วว่าเขากินซอสอะไรกันคนส่วนมากใส่แต่ซอสนี้แหละ ไม่ไหม้นิดนึงก็ดีนะมันมีความแบบ ไม่ไหม้ของเตาได้กลิ่นควันอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะจะร้องไห้แล้วอ่ะ
คุ้มไหม
มากที่เนื้อดีๆแบบนี้ราคาเริ่มต้น169 บาทนี่กินแค่ส่วนเดียวนะส่วนอื่นเดี๋ยวอาราคาร์ทเดี๋ยวสั่งขอกินอันนี้ให้หมดก่อน ครั้งนี้จัดเต็มครับ à la carte เมนูเนื้อฮารามิ50 กรัม กิวตังกิวตังคือ อะไร กิวตังคืออะไรครับ
คิวตังเป็นส่วนลิ้นวัวครับใช่ครับ
ลิ้นวัวโอเคเอามาชิมกิวตัง50 กรัมมาชิมครับ
สเต็กเนื้อ wagyu อันนี้เมื่อกี้บอลอ่านให้รางวัลตัวเองกดไปเลย100 กรัม เมื่อกี้บอลชอบมากคารุบิเอาอีกหนึ่ง
นัดให้งบมาเยอะ
ขอให้ทานให้อร่อย
ขอบคุณครับกิวตัง45วิเท่านั้นลุยครับ
จับเวลา
จับเวลา พี่เขาบอกว่ากินกับเลมอนก็ได้หรือว่าเป็นซอสอันนี้ได้ sea salt นะฮะที่มีซอสหลายแบบอะคือให้เลือกได้พลิกลิ้นนี่ น่ากินมาก กลิ่นหอมมากทุกคนเมื่อไหร่จะสุกอะอยากกินแล้ว <sighs> บีบมะนาวหน่อยนะ
ใจเย็นใจเย็นเกิดอะไรขึ้น
บ้าไปแล้ว อร่อยมาก คือลิ้นบางที่อ่ะมันหนาเคี้ยวยาก
อ่าอ่า
แล้วลิ้นที่เนี่ยบางมากมันมีความหนึบหนึบนิดนึงแล้วแบบเคี้ยวง่ายอ่ะหอมมากบ้าจริงต่อ
ต้องโดนใช่ไหม
ฮารามิครับต่อไป ส่วนนี้เขาบอกว่าขายดีที่สุดในญี่ปุ่นไม่กินได้ยังไงอ่ะ แม้ว่ามันอาจจะน้อยแต่นุ่มชัวร์ดูก็รู้แล้ว
เป็นไง
ตรงเนี้ยได้เคี้ยว แต่ในความเคี้ยวอ่ะมันไม่เหนียว
มัน อ๋อ
คือเนื้อมันเยอะมันน้อยสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินมันเยอะฮารามิแนะนำเรากินคารุบิไปแล้วอันแรกที่เป็นเซตอันนี้เป็นคารุบิ prime ก็คือเป็นคารุบิเหมือนกันแต่ส่วนดีกว่าเนื้อก็จะลายประมาณเนี้ย marble สุดๆบอกเลยตัวเนี้ยแนะนำแค่ดูก็รู้แล้วว่าอร่อย กินได้เลยชิ้นเนี้ย
ไป
แดงแล้วเนี่ยแดงๆหน่อย ชิมแบบไม่จิ้มไม่ใส่อะไรเลยแล้วกัน
เป็นไง
นุ่มมากมันดีมากหวานมาก เครียดเลยเดี๋ยวต้องกลับมาแน่นอนแล้วต้องต่อคิวอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเจอกันตัวสุดท้ายครับไฮไลท์ของเรา ไม่ใช่ตัวนี้นะ cutscene ที่บอลสั่งมาก่อนหน้านี้คือมันอยู่ในท้องบอลหมดแล้วไม่รู้สึกอิ่มเลย
ยังไม่อิ่มเหรอใช่ไหม
เพื่อนเนื้อย่างคือบอลจัดได้ยาวๆสุกแล้วทุกคน กลิ่นคือแบบ ตายไปเลยดีกว่า wagyu ของเรานะฮะ
มีอันไหนบ้างที่แบบไม่ยิ้มอ่ะ
ตัว wagyu ของเขาอ่ะจะค่อนข้างที่มีมันแทรกน้อยมันจะไปอยู่ตรงหัวหรือตรงท้ายได้เขียวมีมันแทรกเบาๆเนี่ยเห็นป่ะ layer อยู่ข้างหลังนี่ดู ถือว่าอร่อยเลย wagyu ต้องเกลือพริกไทยเท่านั้นที่จริง เหมือนได้รางวัลชีวิตตัวเองจริง ทำงานมาเหนื่อยมากเดือนนี้ต้องกินอะไรแบบนี้แหละ
อย่างที่เขาบอกเลยเนาะ
นี่คือไม่ค่อยอินเลยนะที่จริงแล้วอ่ะ
ดูสภาพเนี่ยคนไม่อิน
มันกินไปประมาณ5 ถาด กินทุกเนื้อชิมทุกอันจริงๆคือเวลาคนที่จะมากินตามบอลจะได้รู้ไงว่าเราชอบแบบไหนก็เป็นเหมือนแบบคำแนะนำให้ทุกคนเวลาแบบมาที่ร้านยากินิคุไลท์นะฮะก็รู้สึกว่าอร่อยมากนะดูจากสายตาก็น่าจะรู้แล้วอ่ะมันแบบอิ่มคุ้มราคาแล้วก็เสิร์ฟเร็วครบหมดเลยอ่ะแล้วข้อดีคืออะไรรู้ป่ะเขามีนวัตกรรมเตาไร้ควันเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยคือเมื่อกี้ดมพยายามดมหลายทีแล้วนะ
อะไร อ๋อ ไหนลองดมดิ
ไม่มีกลิ่นจริงๆเว้ยทุกคนแล้วเดี๋ยวออกไปจากร้านเดี๋ยวให้พี่บอลพิสูจน์อีกทีหนึ่งสำหรับใครนะฮะที่อยากมากินร้านยากินิคุไลท์นะครับผมก็นี่เลยครับเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น1สังเกตง่ายๆครับตรงข้ามยูนิโคลฮะรีบมาต่อคิวกันนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเอาครับเจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเจอกันบ๊ายบาย อ่ะมาพี่บอล
โหมึงให้กูดมอะไรก็เหี้ย
มา เร็ว
ไม่เอา มึงดมเองมึงดมเอง
ดมเองไม่ได้ดมเองก็ต้องบอกว่าตัวเองหอมดิ
ดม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  เออว่ะ
ถอดแมสก่อนดมอ่ะ
เออไม่มีกลิ่นป่ะ
เฮ้ยขี้โม